ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านทุกทุกท่านนะคะ ค่ะมื้อนี้กะมาอยู่ในช่องของป้าต๋อย Channel เนาะค่ะกะสิพามาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะมาตามต่อกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญค่ะศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนี่อยู่หม่องใดอยู่ที่บ้านดอนขามตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็คือ มาหาปู่มาขอโชคขอลาภนำปู่นี่กะ เป็นงวดของวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะช่องป้าต๋อย Channel มาวิน Channel บ่ว่าสิเป็นทีมงานเนาะค่ะเนาะน้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ก Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อค่ะ ค่ะกับมื้อนี้กะ มาสองคนเนาะค่ะเดินทางมาสองคนกับมากับมาวิน Channel เนาะค่ะเนาะมื้อนี้มากับมาพ้อยายสองยายล่ะค่ะที่เฝ้าศาลอยู่นี่ ค่ะก็แดดเนาะค่ะท่านผู้ชมสวยมากน่ะแดดแต่ว่าก็คือมีลมอยู่กลางทุ่งเนาะค่ะเนาะศาลปู่อยู่กลางทุ่งก็คือบรรยากาศก็ถึงว่าแดดก็เย็นอยู่ค่ะมาอยู่กับปู่เพิ่นว่า <coughs> ยายสองคนเพิ่นว่าอยู่ในบ้านมันร้อนมันเอาเพิ่นก็เลยมาอยู่นำปู่ค่ะมาอยู่กับปู่นี่รู้สึกว่าเย็นอยู่ระหว่างสิเอากินข้าวก็แซ่บเนาะค่ะเพิ่นว่ามาอยู่กับปู่นี่ ก็บ่เป็นหยังค่ะเนาะค่ะเนาะก็ <coughs> มื้อนี้เนาะค่ะก็มาตามต่อขอต่อเนาะค่ะขอโชคลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ นี่ก็บ่สำบายเนาะค่ะเนาะป้าต้อยก็บ่ค่อยสบาย <coughs> เป็นไข้เป็นหวัดเป็นโอ๊ยจั่งใดดอกมันบ่มีแรงเนื้อมีแรงโตเป็นครั่นเนื้อครั่นโตเป็น หวัดเดี๋ยวก็เซาเดี๋ยวก็เป็นเนาะค่ะอากาศเปลี่ยนเนาะค่ะ มาวินเพิ่นว่าเป็นหวัดแดดออกแต่แดดหลายค่ะ ค่ะค่ะไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปพ้อกับมาวินแล้วก็เข้าไปด้านในไปหาปู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะไปค่ะ นี่เนาะค่ะกับ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเนาะค่ะ ที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ ชาวบ้านเพิ่นก็ได้มา ค่ะ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพามาตามต่อขอต่อเนาะค่ะเนาะขอโชคลาภขอเลขเด็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าได้ยินข่าวว่าใกล้มื้อเพิ่นสิถวยบั้งไฟแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชม ก็คือเดือนหกเนาะ แม่จำเพิ่นว่าใกล้ฮอดมื้อแล้ว อีกประมาณสองอาทิตย์บ่ ก็สิฮอดมื้อเพิ่นมื้องานเพิ่น งานเพิ่นสิมาจุดบั้งไฟถวยบั้งไฟอยู่นี่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนี่เพิ่นก็ได้จัดขึ้นประจำทุกปีอยู่เนาะค่ะ ไปเนาะค่ะเข้าไปด้านใน ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเนาะค่ะเนาะ ห้ามร่างทรงโดยเด็ดขาดเพิ่นว่า ห้ามร่างทรงเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้เตรียมของมาเตรียมกล้วยเนาะค่ะเนาะ เนาะถวายปู่ อันนี้ก็เป็นต้นหว้าเนาะค่ะ ต้นหว้าที่ พระเพิ่นย่างออกจากนี่เนาะค่ะ ก็คือมี เอฟ ซี หลายท่าน ที่ทางทีมงานมาถ่ายเพิ่นว่าเพิ่นเห็นพระ ย่างออกจากต้นหว้าต้นนี้ ตามสถานที่บริเวณรอบๆเนาะค่ะ แต่ว่าเข้ามานี่ก็เย็นดีอีหลีล่ะ เย็นสบาย ทางนี้เพิ่นก็ได้ถมที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ถมที่ถมทางหม้องทางที่สิเข้ามา รถก็สวนทางกันได้อยู่เนาะค่ะ แต่กี้มันก็เป็นทุ่งนาเป็นไร่นาเป็นสางเป็นสาเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ถม เรียบร้อยแล้วให้กับปู่ก็ นี่เนาะค่ะ แรงศรัทธากับปู่ขุนหาญ ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำผู้เพิ่นศรัทธาปู่เพิ่นก็ได้ มาซอยกันคนละไม้ละมือคนละเล็กละน้อย
ถ้าไปใหญ่แล้วล่ะว่า หน้ามันสูง
นี่เนาะค่ะ
นี่แหละอยู่น้ำปูนี่แหละมาปัดมาปวด
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าบ่แม่นใกล้ฮอดมื้อแล้วบ่ที่เพิ่นสิจัดงาน
ใกล้แล้วจ้า
มื้องาน
สามสิบอ่ะ
วันที่สามสิบเดือนเมษาพอดีบ่ยาย
จ้า
อ๋อ เพิ่นก็สิมี
วันพุธมันถึงปีใหม่เฮาปีอ่ะ เดือนหกใหม่
อ๋อ
เดือนเล่า
อืม เพิ่นก็สิมีบั้งไฟมาถวยคือเก่าเดะเนาะ
โอ้ยบั้งไฟหลายสิมาเรียนบั้งไฟคนใดก็มาหลายทั้งนี้จะพุ่มก็สิมา
เออ อืม
พวกพี่น้องยังพุ่ม
โอ้
หลายบั้งไฟเป็นนี่สิหลายตัวเขาหาเขาจ้างคนจับบั้งไฟอยู่
อืม
จับหาง
ทางบ้านนะครับถ้าอยาก
<laughs> ผู้ใดก็อยากมาร่วมเนาะ
นี่ อยากมามันก็ดนตรีสดมีนักร้อง
เออ อ๋อ มีดนตรีสดมีนักร้องพร้อม
ตะกี้ว่าจะไปจ้างหมอลำแล้วมันมีตัวนี้แล้วแล้วมันมีงานกัน
อืม
เก็บเงินกันไว้แล้วแม้ว่าสิจ้างนุ่มสากันกับราศีนี่ล่ะ
อ๋อ
มันเพิ่นเลยว่ามีตัวนี้แล้วมันสิงานกันตัวนี้ก็ดังแห้งพอแห้งแล้ว
อ่า
แต่ตัวนี้ก็ดังทึ่งดึงดึงดึงพอแห้งแล้ว
ดนตรีสดเป็นรถแห่เนาะครับเนาะ
อืม
จ้าเป็นรถแห่สด
แต่ว่าก็ดีเดะเนาะหม้องจอดรถจอดเรือก็บ่อึดเนาะ
ลัก
กว้างขวางเออ
หนุ่มลักเศร้านั่นล่ะ ปีเจริญนั่นล่ะ
อยู่วัดคนดวนเนาะ
จ้า
อืม
ดนตรีสดเป็นรถแห่จากวัดคนดวนบ้าน กับบ่ไกลจากบ้านโนนขามนะ
ก็แล้วเอามันซอยเพิ่นมาเรียกอีตัวแล้วมาดูดู
อืม
เอามาเล่นให้บะของข่อยสองปีแล้วตัว
ครับ
ปีกายเนี่ยก็คือการอิมัดปีนี้ก็ปีนี้อีกสี่หมื่นแล้วมันเอาสี่หมื่นหัวคำมับนั่นละ
อืม
เออ
จนเราว่ามีคนเต้นแล้วมันมีหลายแล้วบัดนี้
<laughs>
ก็เล่นกันเต็มที่
เออ
มันมีเงินมันละต่อซะแล้วมันบ่อยากเช่าซะแล้วบัดนี้
ได้เนาะ
เออ
นะครับ
บ่ติดลม
อืม
เบิดเงิน
คันได้ม่วนแล้วก็ติดลม
ปีก้อนข่อยก็เบิดตั้งว่าหาหกหมื่นพุ่นเด้มันหกเจ็ดหมื่นพุ่น
เออ
ครับ
เที่ยวสื่อเที่ยวนั่นอันนี้แถมนักร้อง
นี่แหละครับคือความศรัทธานะ
อืม
อยากได้เก๋เขาบอกเขาว่าเขา
ครับที่เพิ่นเอา
ค่ะ
ว่าเก๋มัดเก๋วิว
เอาดนตรีมา
เออ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
อ่าเฉลิมฉลองมา
ค่ะหม้องไฟเพิ่นก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเด้นั่นน่ะ อืมอยู่ทางนั้น
ผู้คุณหารเพิ่นได้ม่วนแล้วก็ชาวบ้านก็ได้มาม่วนมา
ที่ดินก็โค่นเต็มหมดเดี๋ยวนั้นหมดเงินเป็นแสน
เล่นสนุกสนาน
อืม
สองแสนพุ่นละ
ดินเพิ่นก็ได้ถมหม้องจอดรถจอดเรือก็กว้างขวางท่านผู้ชม
สว่างแล้วมาเล่นบักไฟเด้อว่า
เออ เอฟ ซี ท่านใดสิเดินทางมา
เอาบักไฟมาเล่น
อืมจังจังคอยมาสักการะ
มาจุดบั้งไฟถวย
วันที่สามสิบเมษายน
คนเชี่ยงเนาะบ่บ่ยัง
วันที่สามสิบ สามสิบเมษายนนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาได้นำเอาบั้งไฟมาถวยปู่ก็ได้เนาะค่ะอืม
ก็เป็นการเดินทางไป สักการะกราบไหว้ปู่
นี่เนาะค่ะ ต้นว่า
ขอโชคเลขเด็ดน้ำเพิ่นนั่นนะครับคุณผู้ชมครับ
ต้นว่าก็เห็นเลขได้นี่ไหม
ปู่นะครับ
แล้วเจ้าก็มา
อืม
ถือเลขเรียก็เลขเล่าก็คือมันคนน้องพักถือคู่มือเราเลขเล่า
อืม โอ้เลขลาวน่ะ
จ้าเขามา
โอ้ ท่านผู้ชม
เขาซื้อเลขเอียงเขาเลข
ไปเที่ยวต่างประเทศ
เพิ่นไปเที่ยวต่างประเทศ
ทั้งห้าน้อยทั้ง
ค่ะ
เออนั่นแหละห้าน้อยแล้วล่ะเขาถือ
ทั้งลาวทั้งอะไรเนาะ
<coughs> ขออนุญาตบาดคำเด้อ
เอา ฟังเด้อปู่ลูกหลานนะครับว่า
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
ที่ทั้งบ้านที่กำลังติดตามขอเพิ่มบุญบารมีปู่ขุนหาญ
เข้าไปด้านใน
กับให้เพิ่นเฮงๆปังๆร่ำรวยกันสุขุสุขคน
นี่เนาะค่ะบ้านเลขที่เอ้า
ให้ให้มีเงินมีทองมาซอยบูรณะทรัพย์
บ้านเลขที่คือเอียงแบบนี้
อ่าให้ซอย ถึงเทคอน
บ้านเลขที่ปู่ไหม
สร้างศาลปู่ให้เดินงาม
นี่เนาะค่ะบ้านเลขที่หกแปดสอง
สมกับ อ่าปู่เป็นปู่มีความเมตตาและศักดิ์สิทธิ์
หกแปดสองด้านนั่นก็คือ
เออสาธุสาธุ
ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญค่ะ ไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองช่องนะคะ
สวัสดีเอฟซีอีกรอบนะครับคุณผู้ชม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ
ครับวันนี้ก็ นะครับ ได้ นำกล้วยมาถวายนะครับเพื่อมาสักการะกราบไหว้ผู้คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชม กะวันนี้นะครับเป็นงวดของวันที่สอง พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็เมื่อกี้ คุยกับยายนะครับ คุณยายบอกว่า วันที่สามสิบเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ตรงศาลนี้ก็จะมีมีงานบุญนะครับ
งานประจำปี
เป็นงานประจำปี งานบวงสรวงถวย บอกไฟมาจุดถวยผู้คนหารนะครับก็สิมีรถ แห่รถดนตรีสดนะครับ มาเฉลิมฉลองให้ปู่ วันที่สามสิบเมษายนนะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากมาร่วมงานเพิ่นอยากมา สนุกสนานนะครับอยากมาสักการะกราบไหว้มา มาเซ่นไหว้ปู่ อยากมาเยี่ยมยาม มาเบิ่ง เบิ่งงานมานำไฟมาจุด ถวายปู่ก็เชิญนะครับวันที่สามสิบเมษายนนี้นะครับ ถือว่าเป็นงานประจำปีเป็นงาน
เดี๋ยวสิเอาเลขธูปนำปู่นี่ล่ะ
อ่า ที่ บวงสรวง
สาธุเด้
นะครับ
อปู่ขุนหาญลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเลขเด็ดมาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งขอให้ปู่หยิบให้เลขท้ายสามโตวตรงๆเลยเด้อปู่ของงวดวันที่สอง
ให้กับปู่ขุนหาญ
พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อปู่เด้อ สามโตวตรงๆเลยเด้อ
วันนี้อากาศก็ร่มเย็นสบายดีนะครับที่บริเวณรอบๆศาลปู่ แต่ว่า ฮอดเที่ยงๆช่วงบ่ายๆมาอากาศก็ร้อนอยู่เดะครับร้อนอบอ้าว
แดด ปักไว้พี่ก็ได้เนาะ ขออนุญาตปักทางนี้เด้อ เด้อปู่ขุนหาญเดี๋ยวลูกหลานสิปัก เลขธูปตัวนี้เด้อสามตัวตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ย
ป้าต๋อยอธิษฐานจุดธูป ฝากไว้ตรงตรงบนกระถาง ด้านซ้ายมือนะครับ
สาธุ
อธิษฐานกราบไหว้ปู่ไปด้วยกันนะครับ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ขุนหาญผู้มีหูแก้วตาทิพย์ปู่ขุนหาญผู้มีตบะที่มีบุญบารมีมื้อนี้ลูกหลานก็มาขอเพิ่มบุญบารมีนำปู่ขุนหาญ ลูกหลานก็มาหาแนวทางมาขอโชค หาเลขเด็ดขอโชคลาภให้ปังๆเพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตาม อยู่ทางช่องลูกหลานอยู่ในขณะนี้ให้เพิ่นได้ปังปังร่ำรวย คือสามโตตรงๆของงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเพื่อสิได้มีเงินมีทองมาซอยบูรณะสร้าง อ่าศาลปู่ขุนหาญให้เจริญรุ่งเรืองได้ถมดินเทคอนกรีต อ่าได้ซอยอ่าบูรณะสิ่งต่างๆในสถานที่บริเวณของศาลปู่ขุนหาญ มื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็จังมาขอโชคขอลาภนำปู่ให้ได้สามโตตรงๆปังๆเด้อปู่เอ้ยสา
สาธุสาธุ
ธุสาธุ
สาธุเด้อ ขอเลขเด็ดขอสามตัวตรงๆเลย อืม
สาธุ
มื้อนี้ก็ บ่ล้วงไข่ดอกเขย่าเซียมซีเนาะ กับจุดเลขธูปนะคะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้ลูกหลานป้าต๋อย Channel มาวิน Channel ตั้งใจมาหาปู่ มาขอเลขเด็ดนำปู่ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สอง เมษายนพศเฮ้ย เว้าผิด
สองพฤษภา
สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ปู่หยิบออกมาให้สามโตตรงๆเลยเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุ เสี่ยวซีออกมาแล้วครับหมายแรก หมายเลขห้านะครับ
หมายเลขห้า
หมายเลขห้าครับ
สาธุหมายที่สองเด้อปู่เด้อ
ไม้ที่สองครับ หมายเลขเจ็ดครับ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนะครับ
สาธุ
ไม้ที่สามครับ หมายเลขเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ
ห้าเจ็ดเจ็ด
แม่น ห้าเจ็ดเจ็ดสาธุ
ห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าห้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดกับหนึ่งกับพี่น้องกันล่ะ
อืมเด้อเป็นหาข้างนอกกูมัน อืม อ่า
เนาะค่ะ
นะครับก็ ขอโชคขอลาภนำปู่ไปแล้วนะครับเพิ่นก็ให้แล้วนะครับ
ห้าเจ็ดเจ็ด
อ่าอ่า
เดี๋ยวเลขถูกบ่ทันได้ไหม
เลขเซียมซี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ
เอา จิ้งจกทัก
อืม
ดังแจ๊ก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 ว่า
แต่ว่า แต่ว่ายายต่อย
หึ
ที่เฮามาขอนี่ มักสิไปเที่ยวต่างประเทศมักสิเพิ่นมักสิกินตำลาวเด้
อืม
อืม เห็นบ่ทุกครั้งที่มาก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ
ก็เป็นไปได้แล้วแต่แล้วแต่เอฟ ซี สิจัดไปเนาะค่ะ
นะครับ
เออ
อืม
แล้วแต่สิจัด
ก็ นะครับ เพราะว่าผมสังเกตเบิ่งที่ผมมากับป้าต๋อย เพิ่นมักมักไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ
อืม
ก็ลองก็ลองเบิ่งนะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะเบิ่งเบิ่งเออ ค่ะ
อืม
แล้วแต่ เอฟ ซี สิจัดไปล่ะค่ะท่านแต่ว่ามื้อนี้แดดอยู่แต่ว่าก็มีลมเนาะ
แม่นมีลมต่อไปเห็นหมดเห็นบ่งวดที่แล้วที่ที่เฮามาที่มีลมหัวกุด
เออ ลมหัวกุด
อืม เพราะว่ามาช่วงมาแรกๆลมหัวกุด
เขาเอิ้นลมอิหยังเกาะ อืม
มาแรกๆเอ่อเป็นอากาศที่ว่าบ่มีลมมีหยังมันเป็นเงียบๆพอเอ่อกำลังสิย่างเข้าศาลเท่านั้นจะว่าลมอีบ่เลิกถือเท่ามาแต่แต่ไส
อบอ้าว นี่ตัวนี้ก็มีลม
ไงง่อง เลขไปเข้าต่างประเทศอืมไปเที่ยวทางต่างประเทศก็ถือว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่นะครับ ถึงว่าเพิ่นบ่ได้มาไทย แต่ว่าก็ยังไปต่างประเทศก็ถือว่า
แต่ว่าช่วงนี้ F
ถือว่าให้โชคอยู่นะครับ
เอฟ ซี เพิ่นมาขอหลายเดะคันต่างประเทศ
แม่นหลายเพราะว่านี่ยายเพิ่นก็บอกอยู่ว่า
เออ
เอฟ ซี ที่มาหามาหาปู่นะครับ
แม่น
เพิ่นมาขอตำลาวตำไทยนำปู่ไปเที่ยวต่างประเทศ แม่นครับ ได้ได้หลายท่านหลายคนนะครับ ได้โชคได้ลาภนะครับ ไม่แน่นะครับ วันนี้มาลุ้นไปนำกันนะครับ
อืมแม่นค่ะ
ครับ
ห้าเจ็ดเจ็ดว่าติห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเลขเซียมซีเหลือหรอบ้างแล้วรอเลขธูปเลขธูปเฮ้ยเลขธูปใหม่ได้ตัวหนึ่งล่ะ
แม่น อืมน้องน้องกุมาร
อืมเพิ่นมีรถติ
เอ่อ น้องกุมารก็ได้ของเล่นนะครับ เอฟ ซี ก็ได้ซื้อของมาถวายเป็นรถเป็นนี่อืมเป็นของเล่นนะครับ หลายอย่างหลายแนวอยู่นะครับมาแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปแล้วก็ดูบริเวณรอบๆศาลนะครับท่านผู้ชมอ่าเลขธูปใหม่ใกล้สิเบิดแล้วนะครับ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันครับโอเคครับ
ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปไปลุ้นเลขธูปเนาะว่ามาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญมาขอเลขเด็ดนี่ปู่เพิ่นสิให้โชคลาภของงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่โตใดเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยไปลุ้นไปผม
คืนนี้
นี่เนาะค่ะอ๋อใหม่ได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะค่ะ
มอง มองบ่เห็นไกลนะครับท่านผู้ชม
ตัวหนึ่งนะคะ
มาตอนกลางคืนนี่คืออ่าไก่ที่ลูกน้องอะไรนำมาถวายนะครับ
เห็นเห็นเป็นเลขห้าแล้วค่ะตัวหนึ่ง
น่าจะเป็นมา บริวารของปู่ท่านนะครับ ด้านหลังศาลนะครับ
เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันเลย อย่าบอกด้วยว่าห้าแปด ห้าแปด แปดห้ามันออกไปแล้ว
มาแต่ไม่มีหลักที่ตาห้างเป่าห้างนะครับ
เฮ้ย โอ้ย ตกใจหมด
เป็นอยู่รอบศาลนะครับ มาจะมี ผู้มีศรัทธากับมาถวายปู่หลายเลยนะครับ ที่ปูนะครับ แปดสองอยู่ด้านซ้าย
อย่าบอกด้วยว่าห้าแปด ห้าแปดมันออกไปแล้ว
แปดหนึ่งสองนะครับ
เราขอสามตัวคือสิได้สองตัวหั่น เลขธูปห้าแปด
เป็นของเด็กให้หมดมากนะครับเป็นรถ รถฟอร์มูล่าวันนะครับอืมเปลี่ยนเป็นสิบหกนี่นะครับมามาก
ท่านผู้ชมเอ้ย คันงวดที่แล้วเขาเต็มๆเลย งวดนี้มาจุดขอปู่ได้ห้าแปด
หืม
ห้าแปด
เลขห้าแปด
เออ ขอสามตัว ได้สองตัว
อ่ะเลขธูป
อืมได้ห้าแปดนะคะท่านผู้ชม
ดูเลขธูป ทำไม
อ่ะ ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
อ๋อนี่ธูปเข้ามา
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
เข้ามาเองกันว่าที่ต่อยนี่
บอมาขอน้ำปู มีทั้งสามตัวสองตัวร่วมกันแล้วแต่ปู่เพิ่นสิหยิบให้ตัวใด
อืม
อ่า
อันนี้เพิ่นคือมาออก
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไห้น้ำข้นจังซี่เนาะ
เออมาให้น้ำกลนไหม เฮ้ยแม่ที่ไปเที่ยวต่างประเทศ
แต่ว่าก็บ่แน่เด้เห็นว่าสามหกหกสามมันยังออก
เจ้า เออ อืมอีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ได้นะครับท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลขเนาะค่ะเนาะของบ่
แปดห้า
ของบ่มีหากว่าซั่นน้องน้ำเพิ่นว่าของบ่มีหาก นี่เนาะค่ะ
ครับเลขธูปที่
บริวารของปู่
ป้าต้อยอธิษฐานขอได้
มายามกลางคืนก็อีกแบบหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม มาตอนกลางคืนน่ะรู้สึกว่าเพิ่นมีชีวิตชีวา นี่เนาะค่ะ
น่าจะสองตัวนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าว่าถูกประมาณบ้านเบิดแต่ว่า แต่ว่ากันอาจจะเป็นสองตัวนะครับ
<coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ จามปิดจามแปดเลย ค่ะ อืม ปู่เพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะ กับการมาขอโชคลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ เลขเซียมซี่ที่ป้าต้อยเขย่าก็ได้ห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกัน ค่ะเลขธูปได้ห้าแปดท่านผู้ชม แต่ว่าเลขห้าแปดนี่ ก็บ่แน่เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะบ้านเลขที่ปู่แปดหนึ่งสอง
เพราะว่า เลขถูกกับที่นี่ทั้งสามตัวทั้งสองตัวนะคุกเข่ากันอยู่ในนี่
อืม
แบบนี้
อืม
อ่าได้จังไหนนะครับ
นี่ตาตา เอฟ ซี เพิ่นมาขอจุดก็มีแต่สามตัวเรียงกันใส่หลาย
ท่านผู้ชมก็ตามนั้นครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะอย่าลืมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะคะป้าต๋อย Channel มาวิน Channel Channel น้องน้ำ Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแหล่คนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะก็สิได้กราบลาปู่ลา เอฟ ซี ทางบ้านไปพร้อมๆกันก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆรวยๆร่ำๆรวยๆตลอดปีตลอดไปสำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อย Channel มาวิน Channel ก็สิขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อค่ะ